สวัสดีค่ะดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะดวงคนเกิดทั้ง7วันค่ะคลิปนี้ดวงประจำวันพฤหัสบดีที่12มิถุนายน2568การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพเช่นเคยค่ะ โดยจะมีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขหน้าไพ่โชคดีมีสุขให้คุณนำไปปรับใช้กันนะคะรวมถึงจะมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วยเนาะนะอย่างไรก็ตามแต่ยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมค่ะไม่ใช่ดวงส่วนตัวขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โอเคเหมือนเดิมเลยค่ะเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ มาดูกันเป็นแนวทางกัน71ค่ะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ57 53นะเรื่องการงานกับการเงินนะคะวันนี้สำหรับ ไพ่โชคดีมีสุขก็ออกแนว หงอยๆเหงาๆแล้วก็ไม่ค่อยสดชื่นสักเท่าไหร่นะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ดูมีเรื่องกังวลใจนะเลข66ค่ะ85 87การงานคนเกิดวันอาทิตย์นะคะพยายามผ่อนคลายหน่อยนะคะคือบางทีเราเคร่งเครียดจนเกินไปนะคะพักผ่อนน้อย นะพักผ่อนน้อยแล้วก็ไม่ค่อยมีวินัยในบางทีกิจกรรมส่วนตัวกิจกรรมในเรื่องของการงานอะไรพวกนี้ทำให้รู้สึกว่าบางทีสภาพร่างกายไม่พร้อมสภาพจิตใจไม่พร้อมนะคะทำให้เราเรียกว่าบางทีเคร่งเครียดหรือว่ากดดันตัวเองจนเกินไปทำงานหนักเกินไปหรือบางท่านก็ใช้ชีวิตแบบว่าหนักเกินไปนะวันนี้นะใดๆก็ตามแต่หาช่วงเวลาที่ผ่อนคลายนะคะนะพยายาม ฉันอาจจะกดดันตัวเองน้อยลงแล้วก็พยายามที่จะหาช่วงเวลาผ่อนคลายช่วงเวลาที่เรามีความสุขยิ้มได้นะคะใดๆก็พักได้ก็พักนะคะวันนี้มันดูเหมือนกับว่ามันอาจจะเหนื่อยเกินไปที่เราจะไปผลักดันตัวเองให้ทำโน่นทำนี่หลายสิ่งหลายอย่างนะคะหรือบางท่านก็บางทีก็ไม่ได้มุ่งกับงานอย่างเดียวบางทีมันมีเรื่องอื่นที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยนะคะนะวันนี้ต้องการการผ่อนคลายนะคะในเรื่องของการงานเนาะส่วนเรื่องการเงินค่ะ วันนี้นะคะไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องกังวลใจคุณกังวลใจมากเกินไปอาจจะเป็นไปด้วยสภาพร่างกายหรือสภาพจิตใจหรือใดๆก็ตามแต่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันจะใช้จ่ายเงินตามใจตัวเองมันก็ทำไม่ได้แล้วแถมกังวลใจในเรื่องของนะค่าใช้จ่ายทั้งส่วนตัวทั้งส่วนรวมทั้งดูแลคนรอบข้างนู่นนี่นั่นนะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีความสุขอะค่ะแล้วก็ต้องหักห้ามใจตัวเองให้ได้ด้วยว่าบางทีสิ่งนี้เราอยากจะได้เราอยากจะซื้อแต่ว่างดก่อนนะคะเพื่อความสบายใจของเราเพื่อเป็นการบริหารจัดการที่มันดีนะคะรวมถึงบางทีอะไรก็ตามแต่ที่คิดแล้วมันบั่นทอนความรู้สึกบั่นทอนกำลังในการหาเงินหาทองของเราอย่าไปคิดหยุดนะคะอะไรที่ไม่มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่มีประเด็นเรื่องของการเงินนะอย่าไปให้ความสำคัญกับมันมากเราแค่มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นนะคะไม่ต้องไปกังวลเรื่องอนาคตเนาะนะในส่วนความรักค่ะคนโสดนะคะ อยู่เป็นแบบอยู่แบบคนโสดน่ะมีความสุขหรือสบายใจที่สุดแล้วนะไม่ต้องไปคิดแบบว่าหาห่วงมาผูกคอนะคะปล่อยผ่านเนาะนะรอบตัวยังมีแต่คนที่ยังเป็นมิตรภาพที่เป็นมิตรภาพเรื่องงานเรื่องอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องความรักแบบชู้สาวนะคะคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ต้องรู้จักที่จะให้อิสระกันนะคะนะเราได้ทำสิ่งที่เราต้องการได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการแฟนเราก็เช่นเดียวกันนะคะไม่ต้องไปวุ่นวายกันและกันมากนะมันจะมีความสุขมากกว่านะคะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะระวังในเรื่องของให้ความสำคัญกับเรื่องของการกินนะคะอะไรที่กินของที่มีประโยชน์นะเนาะ มาดูคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้นะคะถ้าเราทำใจให้สบายนะคะนะอันไหนควบคุมได้จัดการได้จัดการไปสิ่งไหนที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเราก็แค่ประคับประคองไปแล้วก็โอเคละรอความช่วยเหลือมันมีคนที่พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำให้กำลังใจเราอยู่นะคะประคับประคองไปก็พอแล้วนะคะหนทางข้างหน้ายังเป็นหนทางที่นำไปสู่ความสำเร็จอยู่เพียงแต่ว่าเราเองเราต้องพอใจหรือพยายามมีความสุขกับปัจจุบันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ 41 85 64 14 36 65ค่ะ การงานคนเกิดวันจันทร์นะคะวันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นวันที่ดวงงานดีนะคะงานราบรื่นทำงานอย่างมีความสุขสบายใจคนที่ support เราก็มีนะคะไม่ว่าจะเป็นทำงานเดี่ยวทำงานเป็นทีมนะมีลูกน้องบริวารทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยผ่านการคิดไตร่ตรองหรือวางแผนมาดีแล้วนะคะรวมถึงตัวคุณเองอาจจะเขาเรียกว่าได้มีกิจกรรมทั้งกิจกรรมเรื่องงานทั้งกิจกรรมส่วนตัวกิจกรรมในเรื่องของความบันเทิงงานอดิเรกพวกนี้ล้วนแล้วแต่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีความสุขเพราะงานมันลงตัวแล้วอะค่ะนะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรอบข้างลูกน้องบริวารหรืออะไรก็ตามแต่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณอาจจะมีสิ่งที่เรียนรู้ได้จากคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยนะคะพอกินพอใช้นะคะด้วยประสบการณ์ของคุณคุณรู้ว่าจะหาเงินอย่างไรรู้ว่าจะใช้จ่ายเงินอย่างไรนะคะแล้วก็ พยายามหลีกเลี่ยงการที่นำตัวเรานะสภาวะการเงินของเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะถ้าไปเปรียบเทียบคนอื่นเราจะรู้สึกว่า ฉันใช้จ่ายเงินไม่ได้เท่าเขาโน่นนี่นั่นนะคะไม่ต้องไปเปรียบเทียบเราแค่เรามีเท่าไหร่เราก็ใช้ตามฐานะของเรานะคะไม่ต้องสนคนอื่นนะ เรื่องของความรักค่ะคนโสดนะคะก็ยังคงโสดเนาะบางทีรอบข้างก็ไม่ได้มีคนที่แบบว่าจะทำให้เราแบบว่าเราคุยด้วยแล้วเรารู้สึกดีหรือคนที่จะคอย support เราได้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่ประมาณนี้นะคะใช้เวลากับตัวเองใช้เวลากับครอบครัวไปก่อนนะคะคนที่มีแฟนมีคู่นะคะพยายามที่จะอยู่ร่วมกันให้มากหน่อยนะคะคอย support คอยอยู่ข้างๆกันคอยให้กำลังใจกันนะคะคือบางที ความหวานความโรแมนติกก็ไม่ต้องไปคาดหวังมันมากขอแค่ได้ใช้เวลาร่วมกันได้อยู่ข้างๆกันก็พอนะคะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะคือจริงๆวันนี้ดวงของคุณเป็นดวงที่เขาเรียกว่าเราสามารถจะมีความสุขกับปัจจุบันสามารถที่จะมีความสุขกับสถานการณ์ได้นะคะมันจะมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจเรามีความสุขมันเฉลิมฉลองได้นะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่การใช้ชีวิตคนเดียวนะเราต้องมีสังคมเราต้องมี การใช้เวลากับคนอื่นๆมันจึงจะทำให้ชีวิตเรามันดูโอเคขึ้นนะคะวันนี้ก็อย่าเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะเข้าสังคมให้มากขึ้นหน่อยมันจะส่งผลดีกับชีวิตแล้วก็สภาพจิตใจเราด้วยนะคะ คนเกิดวันอังคาร 8 6 4 9 4 5 4 9 7 3 6 2การงานคนเกิดวันอังคารค่ะนะคะวันนี้มีโอกาสที่จะ ได้รับโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานที่จะนำพาคุณให้มีโอกาสที่จะร่ำรวยได้รับเงินก้อนใหญ่นะเรียกว่า โอกาสทางการงานจะนำไปสู่การเงินที่ดีมากขึ้นได้รับทรัพย์ก้อนโตเลยเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้หลุดมือเป็นอันขาดนะคะเรียกว่าจักรวาลได้มอบโอกาสดีๆทางการงานที่คุณแล้วนะวางแผนอะไรเอาไว้หรือว่าสิ่งที่เราไม่ได้วางแผนอยู่ดีๆมันหล่นตุ๊บลงมาอย่าปล่อยให้หลุดมือเป็นอันขาดนะคะแต่ใดๆก็ตามแต่นะคะปัญหาเก่าปัญหาที่มันยังค้างอยู่หรือมันจะมีเรื่องบางเรื่องที่เราเองเราไม่สามารถจัดการได้ด้วยตัวเองนะคะหรือว่ามันจะเป็น งานที่เราทำอยู่ประจำหรือว่ามันเป็นโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาก็ตามแต่นะคะคุณเองคุณจะเป็นที่จะต้องได้รับคำแนะนำหรือได้รับการชี้แนะจากผู้ที่เชี่ยวชาญมากกว่านะคะมีความรู้มากกว่าตรงประเด็นกว่าประมาณนี้เนาะนะมันอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างเราไม่สามารถที่จะเลือกหรือตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะ เรื่องของการเงินค่ะการเงินในส่วนของรายรับถือว่าต้องทำงานอย่างหนักนะคะเรียกว่าหามรุ่งหามค่ำทำนู่นทำนี่คือเรียกว่าตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะคะจึงจะมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองนะคะตามที่เราต้องการเนาะแต่ใดๆก็ตามแต่ด้วยดวงเราเป็นดวงที่บางทีมีคนอุปถัมภ์หรือว่ามีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะเสนอให้ในเรื่องของการงานซึ่งจะส่งผลให้เงินของเรามันมากขึ้นในอนาคตมันก็ถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยเรียกว่าสบายเลยนะคะเงินไม่ขาดมือแต่ว่ามันเป็นเงินที่ได้มาจากการทำงานอย่างหนักหรือว่าแบกรับภาระหลายสิ่งหลายอย่างนะคะรวมถึงบางทีเงินที่ได้มาบางทีเงินได้มากขึ้นหน้าที่การงานดีขึ้นเงินมากขึ้นแต่รายจ่ายมันก็มากขึ้นตามไปด้วยนะคะอาจจะต้องพยายามที่จะลดภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายลงบ้างนะคะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันสบายขึ้นนะคะ ความรักค่ะคนโสดนะคะไม่ต้องสนใจนะคะใช้เวลากับตัวเองใช้เวลากับครอบครัวดีที่สุดนะคะคนที่จริงใจกับเราที่สุดคนที่ทำให้ชีวิตเราดีที่สุดคือคนในครอบครัวเท่านั้นนะคะก็ เรื่องความรักแบบชู้สาวอะไรพวกนี้ปล่อยผ่านนะคะยังไม่เจอคนดีนะคนที่มีแฟนมีคู่นะคะก็พยายามใช้เวลาร่วมกันให้มากๆเยอะๆไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันอย่าไปฟังคำพูดคนอื่นเชื่อแฟนดีที่สุดแทนที่จะเชื่อคนอื่นนะคะ เรื่องของสุขภาพปวดหลังปวดเข่านะคะแล้วแต่กิจกรรมนะคะดูแลกันตามอากาศได้เลยค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของความมั่นคงในชีวิตความมั่งคั่งนะคะหาเงินให้ได้เยอะๆนะคะตราบใดที่เรามีเงินเรื่องอื่นๆมันก็โอเคที่สุดเรื่องอื่นๆมันจะดีตามไปเองนะคะคือจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเพราะฉะนั้นให้ความสำคัญให้ถูกเรื่องนะคะ คนเกิดวันพุธ42 76 78ค่ะขออภัยค่ะ68 42 78 68 10 64 38การงานคนเกิดวันพุธนะคะการงานวันนี้ก็ ต้องได้รับ การสนับสนุนจากคนใกล้ชิดจากคนในครอบครัวแหละกำลังใจนะคะบางท่านก็คนในครอบครัวเขาไม่ได้มาช่วยงานเราแต่ว่าเขาสามารถที่จะให้กำลังใจทำให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นเพราะว่ามีแนวโน้มว่าเราจะห่อเหี่ยวหน่อยนะคะหมดหวังท้อใจรู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะไปไหวไหมเนี่ยงานเรากิจการเราพวกนี้นะคะ อาจจะเขาเรียกว่าคนใกล้ชิดคนในครอบครัวนะคะจะคอย support ให้กำลังใจเราเราเองเราก็ต้องมองโลกในแง่ดีด้วยนะคะไม่ต้องไป กังวลจนเกินไปในเรื่องของอนาคตนะคะเราสามารถที่จะโตกว่านี้ได้เก่งกว่านี้ได้ประสบความสำเร็จมากกว่านี้ได้นะต้องมั่นใจในตัวเองแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองด้วยนะคะคนที่ทำธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางงานท่องเที่ยวเกี่ยวกับต่างประเทศพวกนี้นะคะก็ถือว่าโดดเด่นมากกว่าอาชีพอื่นๆเนาะ เรื่องของการเงินมีจับจ่ายใช้สอยนะคะดูแลตัวเองได้ดูแลคนในครอบครัวได้นะคะไม่ได้หวือหวามากนะคะแต่ว่าอะไรที่มันจำเป็นจะต้องใช้เรามีใช้นะคะรวมถึงคำแนะนำดีๆนะคะในเรื่องของการจัดการการเงินหรือในเรื่องของการลงทุนนะคะจะเป็นคำแนะนำที่มาจากคนแปลกหน้าได้ด้วยนะคะคนที่บางทีเราเพิ่งเคยเจอประมาณนี้เขาก็มีคำพูดดีๆหรือว่ามีไอเดียดีๆหรือบางทีอาจจะไม่ได้เจอเป็นตัวอาจจะเป็นเจอออนไลน์ก็ได้นะคะนะคนที่เราไม่เคยรู้จักไม่เคยเจอมาก่อนอยู่ดีให้แง่คิดดีๆในเรื่องของการหาเงินการลงทุนอะไรพวกนี้นะคะ นะส่วนเรื่องของความรักไม่เด่นเลยนะคะได้ไพ่ที่ออกแนวผิดหวังเสียใจเดือดร้อนทั้งสองสำรับเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดวันพุธนะคะ ปล่อยผ่านเรื่องความรักนะคะมันมีแต่จะทำให้เราชีวิตเราแย่ลงและเจ็บปวดและเสียใจมากกว่าเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นรักเก่าหรือรักใหม่หรืออะไรก็ตามแต่ปล่อยผ่านนะคะต้องหรือคนที่บางทียังลืมเรื่องราวในอดีตไม่ได้นะคะต้องปล่อยวางได้แล้วนะคะไม่งั้นก็ความรู้สึกสภาพจิตใจมันแย่ คนที่มีแฟนมีคู่นะคนมีแฟนมีคู่วันนี้จะเป็นในลักษณะเจ้ากรรมนายเวรนะคะเราอาจจะทำให้แฟนรู้สึกว่าทำให้แฟนไม่มีความสุขแฟนทำให้เราไม่มีความสุขมันเป็นอะไรที่ต้องอดทนซึ่งกันและกันนะคะเพราะสถานการณ์มันไม่ค่อยเอื้อที่จะทำให้เรามีความสุขสักเท่าไหร่นะคะมันก็เป็นเรื่องดวงด้วยนะคะใดๆก็อดทนนะคะ สุขภาพระวังปัญหาภายในช่องปากนะคะเป็นจุดอ่อนของเราค่ะเราก็ดูแลกันตามอาการ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะนะต้องพยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขหน่อยนะคะอย่าไปคิดมากอย่าไปกังวลเรื่องอะไรจนเกินไปมั่นอกมั่นใจในตัวเองพึ่งพาตัวเองนะคะแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันคือดวงเราจริงๆมันยังดีอยู่แต่เพียงแต่ว่าสถานการณ์ในวันนี้มันอาจจะมีปัญหาเรื่องโน้นเรื่องนี้เข้ามาบ้างนะคะแต่ว่าขอให้มั่นใจในตัวเองทำเต็มกำลังความสามารถพอแล้วนะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันดีเองนะคะคือดวงมันยังไม่ได้แย่ในอนาคตหรือว่าในภาพรวมอะค่ะแค่มันเป็นอุปสรรคเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในวันนี้เท่านั้นเองนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ 66 83 39 24 58 32การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะนะวันนี้ก็ต้องถือว่าสงบปากสงบคำนะคะอะไรที่ควรจะขอให้คนอื่นช่วยยอมรับการปกป้องยอมรับการดูแลนะคะก็ต้องยอมรับการดูแลนะเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหากเราไม่เชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่เถียงหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะมีโอกาสที่จะแบบว่า หูดับได้นะคะดังนั้นก็ประนีประนอมนะอารุ่มอร่วยแล้วก็รับฟังคนที่มีประสบการณ์มากกว่าโตกว่านะคะอย่าสร้างปัญหาเนาะ นะส่วนอันนี้โดยเฉพาะยิ่งผู้ชายวันพฤหัสบดีนะคะแต่ถ้าผู้หญิงวันพฤหัสบดีตัวคุณเองคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของการแสดงออกด้วยนะคะกับลูกน้องบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรพวกนี้นะคะหรือบางทีเราอาจจะเจอสถานการณ์ที่นะเราจะต้องออกหน้ารับผิดชอบนะปกป้องคนอื่นประมาณนี้นะแต่ว่าก็ต้องใจเย็นๆด้วยนะคะมันมีแนวโน้มบางทีเราเองเราก็หัวร้อนง่ายนะคะ เรื่องของการเงินนะคะการเงินดีมากนะคะมีจับจ่ายใช้สอยมีโอกาสบรรลุข้อตกลงการเจรจาสำเร็จในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะมีใช้จ่ายเรียกว่าสบายๆเลยนะคะแล้วตัวคุณเองประสบการณ์สูงด้วยนะ <coughs> ปัญหา <coughs> ขออภัยค่ะ ปัญหาการเงินแบบไหนนะคะเจอมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นรับมือได้หมดเลยนะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่าสภาพจิตที่แข็งแกร่งมากกับเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะนะได้หมดนะคะนะเรื่องของความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดก็มีโอกาสเจอมิตรภาพดีๆเหมือนกันแต่มันก็จะเป็นมิตรภาพแบบเพื่อนมาจากทางสายงานนะคะยังไม่ได้มากกว่าเพื่อนนะ ยังไม่ได้ข้าม friend zone นะคะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ก็ต้องอยู่กันแบบคอย support คอยช่วยเหลือคอยให้กำลังใจคอยให้คำปรึกษาซึ่งกันและกันต้องคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะคุยเรื่องงานก็ได้ต้องพยายามเข้าใจกันนะคะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงค่ะนะคะยกเว้นนะคะคนที่ต้องเดินเยอะๆนะคะต้องไปโน่นมานี่ก็อาจจะมีปวดเข่าปวดข้อเท้าฝ่าเท้าได้นะคะดูแลตามอาการ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้นะคะอาจจะต้องก็เรียกว่าเน้นเรื่องของการประคับประคองสถานการณ์นะคะไม่ต้องเร่งเวลาไม่ต้องใจร้อนนะคะปัญหาบางปัญหาเราไม่สามารถเคลียร์ได้หรือจัดการได้ภายในวันเดียวแต่เราทำได้แค่เราสามารถที่จะอดทนรอนะพอวันต่อๆไปทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเห็นได้ชัดขึ้นทางออกทางแก้มันก็จะมามันจะคลี่คลายของมันเองนะคะต้องให้เวลากับมันอย่าใจร้อนนะคะ คนเกิดวันศุกร์23 30 60 12 21 68การงานคนเกิดวันศุกร์ค่ะวันนี้นะคะตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเรามีแผนส่วนตัวของเราโลกส่วนตัวสูงนะคะจะรำคาญคนง่ายจะเรียกว่าบางทีเราอยู่ท่ามกลางคนที่ เขาเรียกว่าคนอิจฉาริษยาคนนินทาคนพูดถึงเราไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะแล้วเราเองเราเรียกว่าปล่อยผ่านนะคะไม่ต้องไปสนใจนะคะแล้วคุณเองคุณก็ชอบที่จะทำอะไรคนเดียวด้วยนะคะพยายามทำงานให้มีความสุขนะอย่าไปสนคำพูดคนอื่นนะคะไม่ต้องไปทำตาม ก็เรียกว่าไม่ต้องใส่ใจนะเราแค่บอกฉันมีความสุขที่ทำแบบนี้ก็ทำนะคะวันนี้คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเกี่ยวเรื่องของการงานนะคะจะทำสิ่งนี้หรือจะไม่ทำหรือฉันจะเลือกไปทางไหนดีนะคะทางที่ฉันทำแล้วมีความสุขกับทางที่จำเป็นจะต้องทำถึงจะไม่มีความสุขแต่ว่ามันก็จะส่งผลดีกับงานกับความการเติบโตก้าวหน้ามากกว่าประมาณนี้เราต้องเลือกหรือบางทีเราอาจจะต้องพยายามพิจารณาว่า มันก็ต้อง เขาเรียกว่าต้องกดดันตัวเองบ้างเล็กน้อยไม่ใช่ว่าจะคิดแต่เรื่องของสนุกอะไรแบบนี้นะคะมันถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจต้องเลือกเนาะนะแต่ใดๆก็การเลือกการตัดสินใจของเราดูตามเนื้องานนะคะไม่ต้องฟังคนอื่นนะ เรื่องของการเงินมีจับจ่ายใช้สอยมีโอกาสบรรลุเป้าหมายทางการเงินนะคะซึ่งเป็นเงินที่มาจากการทำงานอย่างหนักเป็นเงินที่ได้จากการที่บางทีเราทำงานจากสิ่งที่เราร่ำเรียนมาความรู้ของเราสามารถที่จะนำมาแบบว่าลงทุนหรือมาหาเงินทำให้เกิดผลตอบแทนขึ้นมาได้นะคะแต่ว่าภาระยังเยอะอยู่นะคะคือบางทีคุณก็ได้แหละนะคะคือเรียกว่าคุณมีความรู้ ในการที่จะหาเงินอยู่แล้วนะคะเราใช้ความรู้นะหาเงินสร้างผลตอบแทนได้แล้วคุณยินดีที่จะทำงานอย่างหนักแต่ว่าบางทีได้เงินมาเนี่ยภาระที่ต้องจ่ายมันก็เยอะนะคะแล้วของที่เราอยากได้อยากซื้อก็เยอะด้วยนะเอาเป็นว่าบริหารจัดการให้ดีก็พอนะให้มันเขาเรียกว่าให้กำลังเรามันเพียงพอไม่ใช่ว่าทำงานหนักเพื่อจะไปจ่ายเงินให้มันเยอะๆประมาณนี้เนาะ นะส่วนเรื่องของความรักไม่เด่นค่ะคนโสดมีโอกาสผิดหวังมีโอกาสที่สถานการณ์เรื่องความรักเป็นไม่เป็นไปตามที่ต้องการนะคะ ปล่อยผ่านนะคะมันจะทำให้เราสบายใจมากกว่านะจะไปรักใครชอบใครจะจีบใครเนี่ยผิดหวังนะวันนี้ไม่เป็นไปตามคาดนะคะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะคะก็ต้องไม่ประมาทเช่นเดียวกันนะคะระวังเรื่องของการกระทบกระทั่งกันการมีปากเสียงกันปัญหาจากบางทีไม่ใช่ปัญหาจากเราสองคนมันเป็นปัจจัยจากภายนอกทำให้เราทะเลาะกันปัจจัยจากภายนอกทำให้เราไม่มีความสุขประมาณนี้นะคะคือไม่มีใครหวังดีกับความสัมพันธ์ของเราหรอกนะคะก็ ดูแลกันและกันให้ดีก็พอนะคะ สุขภาพนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอากาศบางทีหนาวๆร้อนๆเดี๋ยวเจอแดดเดี๋ยวเจอฝนพวกนี้ก็อาจจะต้องระวังความอาการเจ็บป่วยนะคะจากด้วยเรื่องของสภาพอากาศเนาะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้ใจเย็นๆนะคะแล้วก็ อย่ามั่นอกมั่นใจในตัวเองมากเกินไปความดื้อความเอาแต่ใจตัวเองความเห็นความที่คิดว่า ความต้องการหรือว่าความคิดเห็นของตัวเองเนี่ยถูกที่สุดแล้วอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะนะรวมถึงบางทีวันนี้นะต้องระวังคนที่ไม่หวังดีใส่ร้ายโน่นนี่นั่นทำให้เราหงุดหงิดรำคาญใจสร้างปัญหาให้ประมาณนี้เนาะก็ระวังแบบนี้ก็แล้วกันสำหรับวันนี้นะคะ คือเชื่อในตัวเองก็ดีแต่มันก็มีความพอเหมาะพอดีด้วยนะคะอย่ารั้นเกินไปนะ คนเกิดวันเสาร์11 26อุ้ยขออภัยค่ะ29คือตัวเลขมันไม่ชัดนะคะนี่ใส่แว่นแล้วนะ76ค่ะ81 29 19ค่ะการงานคนเกิดวันเสาร์ค่ะนะวันนี้ก็ถือว่ามี ทำงานใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่นะคะช่วยงานผู้ใหญ่นะคะไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยใดๆก็ตามแต่มันส่งผลดีกับตำแหน่งหน้าที่การงานทำให้งานแบบว่าเติบโตก้าวหน้าได้นะคะก็พยายามใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยนะรวมถึงตัวเราเองก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองด้วยนะคะเรายังพัฒนาไปได้อีกแล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่า ออกจาก safe zone อะไรที่เราเคยทำมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีแล้วสำหรับปัจจุบันนะคะนะทุกวันนี้เขากำลังฮิตอะไรเขานิยมอะไรนะคะผลักดันเราเองเราต้องตามกระแสโลกให้ทันแล้วมันจะทำให้งานของเรามันไปได้ดีไปได้มากกว่านี้อีกนะคะอย่าหยุดนิ่งอยู่กับที่นะอย่าไปยึดมั่นกับสิ่งที่เราเรียนมาอย่าไปยึดมั่นกับสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดอย่าไปคิดว่าฉันประสบการณ์สูงฉันก็ต้องทำในแบบที่ฉันเคยทำนั่นแหละจริงๆมันไม่เสมอไปนะคะเราใช้ประสบการณ์เรานะคะควบคู่กับเรื่องของกระแสโลกสมัยใหม่พวกนี้นะคะก็มันจะทำให้โตไปได้อีกนะคะ เรื่องของการเงินค่ะการเงินก็ถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยนะคะดูแลตัวเองได้นะคะดูแลคืออยากใช้อะไรก็ได้ใช้แหละนะระวังความฟุ่มเฟือยมากเกินไปนะคะนะหาคนช่วยอาจจะลำบากหน่อยนะวันนี้ก็ควบคุมการใช้จ่ายของตัวเองหน่อยก็แล้วกันนะคะ นะเรื่องของความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดเนี่ยต้องบอกว่า ดูดีๆว่าคนที่จริงใจคนที่ใจตรงกับเราจะเป็นคนที่อยู่รอบข้างเราอยู่ใกล้ชิดเราคอยอยู่ข้างๆเราเสมอโดยที่เราเองเราอาจจะสนใจเขาหรือไม่สนใจเขาประมาณนี้เนาะนะคะดูให้ดีนะคะมันมีทั้งคนที่คอยใส่ใจเรากับคนที่ไม่ได้ใส่ใจเราแต่เราไปสนใจเขานะมีโอกาสเจอคนที่บางทีมีแฟนแล้วมีคู่แล้วแต่เราสนใจเขามากกว่าที่จะสนใจคนที่อยู่ข้างๆเราประมาณนี้มันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะดูดีๆก็แล้วกัน นะความรักคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่เนี่ยนะต้องมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนนะคะระหว่างเรากับเพื่อนนะคะคือบางทีนะเราไปกินข้าวกับเพื่อนเราสนิทกับเพื่อนอะไรแบบนี้เราคิดว่าแฟนเราเข้าใจบางทีแฟนเราไม่เข้าใจนะคะแฟนเราอาจจะงอนอาจจะน้อยใจหรืออาจจะแบบว่ากังวลใจหรือว่าระแวงอยู่ก็เป็นไปได้นะดังนั้นเรากับคนอื่นกับคนรอบข้างต้องมีระยะห่างที่บดีนะคะ อย่าทำให้แบบว่าแฟนไม่สบายใจเนาะ นะเรื่องของสุขภาพนะคะระวังปัญหาภายในช่องปากลำคอพวกเนี้ยนะคะ ดูแลตามอาการค่ะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่ วันนี้ใจเย็นๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมีการวางแผนที่รอบคอบนะคะแล้วก็รู้จักที่จะอดทนรอค่อยๆเป็นค่อยๆไปในสถานการณ์วันนี้คุณจะไม่เจอสถานการณ์ที่มันจะได้ดั่งใจเราทุกอย่างหรือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปทั้งนั้นนะคะใจเย็นๆเนาะมีการวางแผนที่ละเอียดรอบคอบด้วยและทำตามแผนการที่วางเอาไว้แล้วก็ต้องรู้จักรอนะคะ ดวงประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 มิถุนายน 2568 ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ